เฮ้ยโรงเรียนอะไรอีกเนี่ยทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย ซีก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า มียักษ์ตาเดียวอ่ะ สองตัวเลยเห็นไหม
อืม
เห็นไหมครับ
เห็นครับ
แล้วดูฟันของครูสิ กดเลย ปกติ เฮ้ย เจ้ มีสัญญาณเรียกแล้ว เฮ้ยเออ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  เจ้เจ้เจอ jump scare
เออ
คุณครูนี่
อื้อหือ
ว่าสิไปเหยียบ ขี้มูกของเขา
นี่คือขี้มูกเหรอเนี่ย
ใช่สิ โอ้ยโอ้ยสิไปเหยียบอีกแล้วไปเหยียบอีกแล้ว เฮ้ยเจ๊ กลับ มันหลับ
ทำไมเจ๊วิ่งเร็วจัง
ซีก็วิ่งเร็ว เห็นไหมซีก็วิ่งเร็ว อืบ โดนหนามทิ่ม แทงกับทิ่มตายเลย อึ๊บ ห้ามตกนะ เขาสร้างระบบรักษาความปลอดภัย
ฮัลโหล
แน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิ โอ้ย ตาย เดี๋ยวซีไปกดปุ่มก่อน มาแล้วมากดปุ่มก่อน เจ้ประตูเปิดยัง
เจ๊ยังไม่ได้กดอีกปุ่ม
เสร็จแล้วรอซีดีด้วย
อืม
ตายแล้วโดนบดเนื้อ ก่อนจะไปนะ มีท่อด้วยอ่ะ โหอุอุอุไม่
สองหนึ่งอ้าว Cd มาถึงแล้วเหรอ
มาถึงแล้วไวมาก ไป เฮ้ยเจ้ระวังนะตรงนี้มีเลเซอร์
อุ้ย มีเลเซอร์
ไงห้าม เอียกตาย เจ้เพิ่งเข้าไปข้างในเอียก ตายเหมือนกัน ไป อีบ อึบ เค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 เฮ้ยสียังรอดอยู่ ว้าว มายัง
ยัง
โหเพิ่งขึ้นมาเอง โอ้ย
โอ้ย
โห นี่คือยาก ระวังนะ อุ้ย ระวังระวังเลเซอร์ระวังเลเซอร์ อุ้ยอ่ะมันกระเด็น อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยเกือบ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหย ว้ายเกือบไปแล้ว เอ๊ะ มาไปต่อ เฮ้ยเจ้อะไรอ่ะ เขาบอกว่าให้เข้าอ่ะ เดี๋ยวเสียงอุ้ยมีปุ่มอะไรอ่ะมันคือตัวบอสปะ
ไม่น่าใช่
ใช่
ฮะ
สู้ สู้ต้องสู้
สู้ยังไงอะ
ต้องยิงไปที่เขาสิ
กดยิงไม่ได้ ไม่มีปืนอ๋อลืมกดปืน
ซีดีตาย เดี๋ยวซีไปเริ่มใหม่ โหเจวิ่งเร็วอ่ะ โดนน้ำเขียวตายว่าแต่ดูคุณเจ ดี ของซีดีมันผ่านจริง
ไม่เคยผ่านเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวซีลอง เป็น แต่ซีดี น่าจะ เล่นได้นะเล่นได้ กดปืนแล้วห้ามเอาหมวกมา ให้มันอยู่ไกลๆถ้ามันอยู่ไกลๆนะ โอ้ยซีอยู่ใกล้ หมวกมา เลย เขาว่าซีเคย ไฟ ยังไม่โดนยังไม่โดนให้เขาเลือกรถนะ ยิงไปที่ฟันฟันเขาจะได้หัก เป็นครู ที่ครูแปลกประหลาดมาก วุบ
เขาพ่นไฟได้ด้วยอะ
จริงเขาว่ามันเป็นแบบ ฟรีเซอร์ไลท์ตัวบอส ซีวิ่งเร็ว วิ่งเร็วนะเพราะว่ามีปืนก็วิ่งเร็ว อึ๊บหนีหนีหนี โหเจอกันด้วย ตกใจหมด อุ้ยเกือบไป
เขาตาย
เฮ้ยของซียังไม่ตาย
เย้
เดี๋ยวไป ตีวิ่ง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 ลงรัว วิ่งซิ่งซิ่งลงรัว
โอ้โหเราได้พลังวิ่งเร็วมาเหรอเนี่ย
ใช่สิ
ทำไมเราวิ่งเร็วจังเลย
เพราะเราไปสู้กับเขาได้ โหมันพ่นไฟ อึ๊บ เย้ แต่แล้ว
เราต้องมาเจอบอสคนนี้อีกเหรอเนี่ย
โอ้โหเรียกรอด้วยนะอย่าเพิ่งไป เจ๊ยิงรอเลย ถ้าเจ๊ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ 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 เราวิ่งเร็ว
เอ้าปืนหาย
ฟืบ ต้องไปเอาใหม่สิ อุ้ยสีวิ่งเร็วอยู่เจ๊ สีวิ่งเร็วอยู่ เฮ้ยสีวิ่งเร็ววิ่งเร็ววืด วืดวิ่งเร็ว อย่าให้เขาโดนตีอย่าโดนตี อย่า
เรียบร้อย
ตียังเพราะว่าสีเพิ่งเริ่ม มันมาใกล้ มันมาใกล้ อุ้ย ระเบิดก็หาย เฮ้ยบาซูก้ามานี่เซ สีวิ่งเร็วอยู่ วิ่งเร็ว วิ่งเร็วหมด ฮึบ หนี เย่ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววืด วืบ คิไปโอ้ยเกือบ เฮ้ย อึบ อึบ
ว้าย
อันนี้ก็ค่อยๆไป อึบ อึบอึบ
ดีๆกระโดดอ่ะ
<laughs> เพราะสีวิ่งเร็ว
ไม่ต้องวางสะพานเลยอ่ะ
เพราะว่าเจ๊วิ่งช้า คือ ยังไง <laughs> คือเจ๊ ต้องยังไงเนี่ย จะไปเอาใหม่ กดไม่ได้ โอเคได้แล้ว ซีรีกระโดดเลยเพราะว่าซีวิ่งเร็ว <laughs> Cd กระโดดได้ปะ
อืม
ทำไมถึง Cd กระโดด วิ่ง
ก็ Cd กระโดดเลย
<laughs> วิ่งเร็วปะ
อืม
โอเค มาแล้ววืด เฮ้ย ข้างล่างมันเป็นน้ำเขียวอ่ะ
<laughs> กระโดดลงมาก่อน
อึ๊บ <laughs> โอ้ตายศพ Cd
ถ้าตายแล้วมันจะวิ่งไม่วิ่งเร็วแล้วนะ
จริง อึ๊บอึ๊บอึ๊บอันนี้ต้องกระโดดธรรมดา ขออยากให้ลองช้าๆ <laughs> ตายทาน้ำเขียว ถ้าโดนครูจับได้เอาไปทำเสื้อกันหนาวเว้ย ถ้าโดนครูเนี่ยจะเอาไปทำเสื้อกันหนาวหรือว่าอะไรก็ไม่รู้
<sighs>
รอดีๆ ปึ๊บปึ๊บ รอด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  อันนี้เร็วที่ไม่สุด เฮ้ย เออ เออ อึ๊บ ไอ อาปึ๊บเดี๋ยวที่รอนะลอง โอ้ยโห นี่คือไม่ได้อะไร โห โห ไป อึ๊บ อึ๊บ ไป ไป อันนี้คือไม่ได้แน่นอน ปึ๊บปึ๊บระวังระวังระวัง อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเป็นไง ได้แล้ว อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บกระโดดข้ามดินสออุ้ย Cd เก่งกว่า <laughs> ซีดีเก่งกว่านะ Cd รู้ว่าเก่ง เออ โอ้โห <laughs> คือยังไง เฮ้ยอันนี้ speed อุ้ย ไอครูมันเป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วมีแสงสีแดงด้วยเขาจะพ่นเลเซอร์ออกมาไหมเนี่ย ห้องน้ำ ดินสอเอ้ย ได้ เดี๋ยวซีไปรอที่ตัวบอสเลยนะ
ฮะจะถึงตัวบอสเหรอ
ใช่ถึงตัวบอสแล้ว นี่ถ้วยรางวัล ดีๆ เจ๊ มาได้ยัง เก่งมากเก่งมาก เจ๊ ดูสิมีถ้วยรางวัลด้วย อุ๊บ เอ้า มีตัวบอสเฉย โอ้ถ้วยนี้คือกับดัก โอ้โหครูไม่ยอมให้กลับบ้านด้วย อีกฝั่ง ที่ ฝั่งมือ ฝั่งหนึ่งเป็นมีดอะ แล้วอีกฝั่งแรกเป็นบาซูก้า โห นี่คืออะไรไม่ได้เลย แล้วสู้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  พลัง9,000พลัง9,000 ไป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 ยิงยิงยิงรอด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  โอ้ยโห ไปโอ้ยเกือบเกือบเกือบ จิ๊บ
เย
ซี้ดียังไม่รอด
อ้าว เจ้ตุยซะงั้น
ของ Cd ยังอยู่ ของซียังอยู่รอด้วยรอด้วย
แล้วถ้าอย่างนี้นี่คือตัวบอสมันจะ
คือยังไง เย้ได้แล้ว เย้ ยังไง
ยิงรถ
<laughs> ยิงไม่ได้เราใช้ถ้วยระวังระวัง
ระวัง
<laughs>
เราไประวังกันเหรอระวังอ่ะ
เฮ้ยเจ๊อย่าขับชน
จะชนเธอแล้วนะ
หลบเก่ง <laughs> เจ๊แสง
เฮ้ย รถ เฮ้ย
แต่เราวิ่งก็ถึงเองแหละ
รถ
ไปแล้วหายไปแล้วอยู่หลังนู่นไกลๆเลย <laughs> เย้ กับดักถ้วยนั้นคือกับดัก ปึ๊บวิ่งยิง วิ่งเลยคือซิ่งลงรัว
เย่สำหรับวันนี้แล้วก็ลาไปก่อน
บ๊ายบาย